ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาชมวิถี ควานหมีนะครับผม วิถีควานหมีเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับพี่ควานหมีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้เห็นหอมมาตั้งแต่ไกลเลยนะครับวันนี้
สวัสดีครับ <laughs>
ควานหมีได้
ย่างหมูครับ
ย่างหมู
ครับผม
ย่างหมูอันนี้คนละครึ่งใช่ไหมนี่
ครับไม่ <laughs> คนละครึ่งยังไม่ได้ทำ
ฮะ
<laughs> ครับคนละครึ่งครับ
ฮะ คนละครึ่งใช่ไหมนี่
ครับผมไปสแกนมาครับ
อ๋อ อันนี้ย่างได้หมูคนละครึ่งทำไมมันไหม้อย่างนั้นครับ
ครับผม มันไหม้กระเทียมครับ
อ๋อมากระเทียม
ครับผมแต่ข้างในไม่ไหม้ครับไหม้แต่ข้างนอกกระเทียม
อ๋อผมนึกว่าโครงหมู
ไม่
เหมือน อันนี้หมู
วันนี้ก็หักหมดแล้วครับนี่ <laughs> ตะแกรง
อ๋อตะแกรงก็หัก ใช้งานหนักเนาะ
<laughs> ครับผม
ใช้งานหนัก โอ้น่าอร่อยเนาะก็หอม ตั้งแต่ไกลเลยเนาะ
ครับ มา
หอมมา ตั้งแต่บ้านผมเลยนะครับผมก็เลย มาถ่ายว่าควานหมีวันนี้ได้อะไรกับข้าวนะครับอยู่คนเดียวด้วยนะครับ อยู่คนเดียวดูแลช้าง3เชือกนะครับผม ดูแลพลายเบลลี่นะครับเนี่ยย่างหมูแล้วก็ วันนี้แล้วก็พลายไอซิโดบัวเงินซิโดมิกกี้นะครับ3เชือกนะครับ วันนี้ก็ไปตัดหญ้ามา
ครับ
แล้วก็มาย่างหมูใช่ไหม
ครับผม
นะตัดหญ้ามา1คันรถแล้วนะครับผม ตัดหญ้ามาแล้วก็
ในเช้ามืดเลยครับผม
อันนี้ย่างหมูเสร็จแล้วก็
เอาช้างไปมัดแล้วก็กินข้าว
กินข้าว
ครับ
ไปไหนต่ออีก
ว่าจะไปเอาสับปะรดดีครับ
ไปเอาสับปะรดอีกแต่แดดๆนี่นะ
ครับ ครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> ครับ
อ๋อ ไปเอาสับปะรดอีกนะครับผมกินข้าวเสร็จเติมพลังก่อน
ครับผม
นะครับเอาแรงก่อนนะครับนี่แหละครับผมเป็นวิถี ของควานหมีนะครับผม วันนี้ผมก็หอมเลยนะครับ
เดี๋ยวกินด้วยกันครับผม
ฮะ กินด้วยกัน
<laughs> ครับผม
หอมเลยนะครับผมนู่น แล้วก็ย่างหมูแล้วก็ ไอ ดูช้างนะครับ ดูช้างแล้วก็บรรยากาศก็หายเหนื่อยแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็คือพลายเบลลี่ก็เล่นนะครับ เล่นไปด้วยสงสัยอยากกินย่างหมูหรือเปล่านะ ฮะ
ปะ ไป
จะ
น้ำมั้งครับผม
ควานจงควานยีกลับบ้านนะครับไปตากข้าวนะครับ ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับผม
ไปเกี่ยวข้าวไปตากข้าวนะครับ วันนี้ควานหมีก็ได้เมนู เด็ดนะครับ ใช้สิทธิ์ เราชนะโอ้
เราชนะคนละครึ่งครับ
คนละครึ่งอะเนาะ
ไอ้กลุ่มสุดท้ายครับ ไม่มีสมาร์ทโฟน
<laughs> เขาทำ
<laughs> ใช้บัตรประชาชนเอาครับ
ใช้บัตรประชาชนเอา
ครับผม
แต่ทำในโทรศัพท์ไม่เป็น
ทำไม่เป็นครับต้องเอาบัตรไปให้เขาเขาก็ทำให้
อ๋อ
ครับบัตรประชาชน
ทำไมก็อ่านหนังสือไม่ออกเนาะ
ครับผม
อ่านหนังสือไม่ออกก็ ใช้บัตรเอาเลย
ใช้บัตรเอาเลยครับ ครับ
โทรศัพท์นี้ก็คือใช้เล่นเฟซเล่นไลน์เหมือนเขาเฉยๆดูหนังฟังเพลง
ครับดูหนังฟังเพลงไปงั้นนะครับ ครับ ชอบฟังเพลงครับผม
ว่าให้ทำอย่างอื่นไม่เป็นเลย
no <laughs> no เลยครับผม
<laughs> อยู่คนเดียว
<laughs> อยู่คนเดียวด้วยครับ
อยู่คนเดียวก็เปิดเพลง
ครับเปิดเพลงครับ
อันนี้ก็เครื่องเสียงควานหมีนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ชุดเล็กนะครับผม
<laughs>
อันนี้ ควานหมีนี่ใจรักเสียงเพลงมากเลยนะครับถ้าว่าไปตัดหญ้านี่ต้องแบกตัวนี้ไปด้วยนะครับ
ครับผม
ไปเอาสับปะรดนี่ครับขาดตัวนี้ไม่ได้อันนี้ชาร์จแบตไว้อยู่ใช่ไหมนี่
ชาร์จแบตไว้ครับ
อ๋อชาร์จแบต แบตหมด
<laughs>
<laughs> วันหนึ่งนี่ตื่นเช้ามานี่ควานหมีจะเปิดเพลงก่อนเลยเนาะ
ครับผม
เปิดเพลง
ปลุกเลยครับผม
ฮะ
เปิดเพลงปลุกเลยครับ
เปิดเพลงปลุกเลย
ครับผม
อ๋อ สุดยอดมากเลยนะครับควานหมีนี่ เป็นควานช้างที่อารมณ์ดีแล้วก็ ทำงานเก่งนะครับผม ควานหมีนะครับแล้วก็ใจรักด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่คนเดียวนะครับย่างหมูกินโอ้โหน่าอร่อยมากเลยกลิ่นหอมผมก็เลยสงสัยนะครับผม สงสัยก็เลย เดินมาดูนะครับเดินมาดูแล้วก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับผม แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับได้ชมด้วยวิถีการเป็นอยู่ของควานหมีนะครับผม วิถีของควานหมีนะครับเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเวลา ควานไม่อยู่นะครับเจ้าของช้างไม่อยู่ควานหมีก็ได้รับมอบหมายนะครับผมดูแลน้องช้างแทนนะครับคนเดียว3เชือกนะครับ ส่วนผมก็ ดูแล2เชือกนะครับ ของผมนะครับ ควานหมีดูแล3เชือกนะครับแต่ผมก็ช่วยกันนะครับผมช่วยกัน ช่วยกันเอาหญ้าไปช่วยตัดหญ้าเอาสับปะรดนะครับช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละครั้งนะครับ ควานหมีก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของควานหมีนะครับผม วันนี้ก็ได้ หมูนะครับถ้าว่าไม่มีคนละครึ่งนี่คงจะไม่ได้ อันนี้หรอกเนาะ
ครับผม
คิดไว้นานยังนี่
นะครับ
หมูนี่
ที่ไปเต็มเมื่อคืนแล้วครับ
<laughs> ยัง ต้องจัดใช่ไหม
<laughs> ต้องจัดครับผม
ตื่นเช้ามาต้องจัดเลย
ครับ
อ๋อ
ตัดหญ้ามาไปสแกนก่อนเลยครับ
ไปสแกนเลย
ครับผม
อ๋อที่ไปตัดหญ้าด้วยไปสแกนด้วย
ไม่ตัดหญ้ากลับมาแล้วก็ไปสแกนครับ
อ๋อไปสแกน ก็ได้หมูมานะครับเพราะว่าควานหมีก็ไว้สแกนไว้ซื้อไอ
นี่ก็ได้หมูได้ผักได้พริกมาครับผม
ได้หมูได้ผักได้พริกแล้วก็ได้ไอของใช้เนาะครัวเรือนอย่างเช่น
ครับน้ำปลา
สบู่เฟซ่า
ครับ
แล้วก็ แป้งอะไรยาสีฟันนะครับของใช้ผงชูรสน้ำปลานะครับ
ครับผม
เราก็ได้ ใช้ตัวนี้นะครับผมที่เราอยู่ได้นะครับผม อะไรที่ว่ามีทรงมีสิทธิ์อะไรเรา ค้นหาหมดเลยเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ช่วงนี้เปิดโทรศัพท์มานะครับเห็นว่าอะไรที่ว่าเขา ไอ แจก เงินแจกอะไรอย่างนี้นะครับแจกคะแนนแจกอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผม
เรา ติดต่อเลยนะครับผมอย่างเร็วเลยนะครับช่วงนี้
เป็นต่อเลย <laughs> ต้องรีบครับต้องรีบ
<laughs> ต้องรีบนะครับต้องรีบชิงนะ โอ้หอมไม่ใช่มันไหม้เหรอควันหมี
กำลังใจแห้งครับ
กำลังจะแห้งนะโอ้มัก
แต่ไม่แค่กระเทียมเฉยๆครับ
สงสัยจะอร่อยน่าดูเลยนะครับผมเพราะว่า ดูจากกลิ่นหอมนี่โอ้โหเพราะว่าควานหมีนี่ทำกับข้าวเก่งนะครับผมทำกับข้าวอร่อยนะครับควานหมี
หมักกระเทียมซอสหอย
ทำกับข้าวเป็นทุกอย่างเลยนะครับควานหมี
แล้วก็พริกไทยครับ
เดี๋ยวว่างๆจะพาไปหาปลาไหลนะครับ หาปลาไหลมาผัด กินนะครับหาปลาไหลงมหอยนะครับเดี๋ยวว่างๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ อาหารช้างก่อนนะครับช่วงนี้ก็ เน้นอาหารช้างไปหาอาหารช้างก่อนเพราะว่า คนน้อยนะครับผม ควานช้างอยู่ไม่ครบนะครับผมควานช้างอยู่ไม่ครบเราก็ต้องหาให้เขากินทุกๆวันนะครับ ให้ทั่วๆกันนะครับให้ ทุกๆเชือกนะครับผมเพราะว่า หาเว้นวันนะครับผมเกือบทุกวันเลยนะครับมันตัดหญ้าเอาสับปะรดตัดหญ้าเอาสับปะรดนะครับเพราะว่าช้างกินเยอะนะครับกินเก่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ วิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ที่ตกงานอยู่ชลบุรีด้วยนะครับเป็นปางช้างเล็กๆนะครับผม เป็นปางช้างเล็กๆที่มีช้างอยู่ทั้งหมดด้วยกันนะครับ8เชือกนะครับผมช้างพลาย อยู่ที่นี่นะครับส่วนน้อยที่จะ มีใครรู้จักนะครับผมจะมีใครที่รู้จักนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับกดติดตามนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับควานหมีว่าไง
ครับสวัสดีครับผมฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ